กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมวันนี้มากับสาวถ้ำเกมเดิมนะอ่าเราช่วงนี้เรามา ติดแต่สาวถ้ำอ่ะเออสิ่งที่ติดอยู่สาวถ้ำในหมาที่ทุนร้อยสี่สิบสี่บาทนะมามาลองดูกันว่ามันจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะมาถึงก็เปิดไปแล้วหนึ่งบาทโอ้โหเปิดได้ดีนะอืม scatter สามตัวอีกแล้วโอ้โหวายมาอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โหหน้าเขียวเสียดายนะ จะให้ก็ไม่ให้นะอืมอืมวายมาอย่างนี้นะม่วงต่อหรือเปล่าอืมไม่มานะ โอ้ ขึ้นลงลงขึ้นลงลง หัวใจเต้น <laughs> ตักแก่เนี่ยโอ้โหมาลุยกันต่อนะที่ bet แปดบาทนะ โอ้โหมันจะขึ้นนะทำไมมันดูร่อยหลอร่อยหลอลงไปเรื่อยๆหน้าเขียวอุ้ยโอ้โหวายอุตส่าห์มา อืมแต่ก็ได้อยู่อืม นึกว่าจะเฮ้ย มาขอหน่อยมาขอหน่อยแต่อุ้ยมาเอ้ยมาอีกตัวโอ้โหโคตรเอา โอ้มาทีเดียวสองว่ะเรานึกว่าจะมาแค่ตัวเดียว พี่เขาโคตรเอา โอ้โห มาที่สิบสองหมุนมา หมุนแรกก็กระแทกแรงซะแล้วอืมสิบเก้าบาท เก็บคูณก่อนเก็บคูณก่อน เก็บคูณไปก่อนยี่แปดมาไม่น้ำโอ้โห ไม่มานะ น้ำม่วงมาหรือเปล่าช่องแรกหน้าเขียวก็ได้อือหือวายมาอย่างดีไม่มีอะไรเลย โอ้เสียดายจัด โอเคมาเก็บคูณไว้ก่อนเก็บคูณไว้ก่อน เหลือเจ็ดหมุนมาเจ็ดรอบ เจ็ดรอบเจ็ดรอบยังไงเจ็ดรอบโอ้โห เสียดายนะเขียว สี่รอบสุดท้ายอือสิบ เต็มเวสองร้อยกว่าบาท สองร้อยหกสิบแปดอืมได้อยู่ได้อยู่ สี่รอบสุดท้ายนะสี่รอบสุดท้ายนะขอสักขอสักดอกแล้วกันนะสิบต้องมาแล้วแหละช่องสองสิบต้องมาเลยนะเออใส่หน้าโม่ด้วยวายโอ้โห หน้าเขียว ไม่ถึงนะหน้าเขียวช่องสองนะดูวายอุตส่าห์มาจอดรอแล้วอ่ะโอ้โห มาสองไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายยังไง คูณยี่สิบเข้าไปแล้วโอ้โหไม่ได้เลยอ่ะ คูณยี่สิบเข้าไปแล้วไม่ให้เลยอ่ะ มาไม่เป็นไรแปดร้อยหกสิบเจ็ดก็ยังโอเคอยู่ โอ้ อืม ทีละนิด ทีละหน่อย นะเบ็ดแปดผมไม่ทันใจมามาเบ็ดหกสิบเลยดีกว่ามา ล่อหลอกล่อไปนานหลอกล่อไปนานแล้วมันต้องมันต้องเบ็ดหนักๆนะถึงจะสะใจ วายมาอย่างนี้เคมาหรือเปล่าช่องสามอืมเอ โอ้เอโด ต้องการเค โอ้โห อยากเกลือนะลูกนะโอ้โหสิบต้องมาแล้วช่องแรกอืมหน้าเขียวเออหน้าเขียวก็ได้โอ้โหไม่ให้สักตัวสารเลว ไอ้ห่าเอ้ย หน้ามันอย่างสวยแต่มันไม่ให้เอาดูวายมาก็ไม่แตกเลย โอ้ คิดถูกคิดผิดเนี่ยเบ็ดหกสิบเนี่ยโอ้โห อย่างเงียบสิลูก อือหือ เงียบจัดเลยทีนี้ โอ้โห หมาเออ ขอหน่อยแล้วกันนะ ขอหน่อยละมา มามา มาเอ้ยนึกว่าไม่มีเจเอ้ยมามามาขอเธอมา ขอเธอมาขอเธอ เออ ยี่มีลุ้นว่ามันแตกเยอะขนาดเนี้ย ต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละต้องอุ้ยเรียบร้อยโดนโดนกู โดนกูเรียบร้อยเรียบร้อยเลยวันนี้เรียบร้อย พูดไทยตกลาวพูดลาวตกไทยปกติปกติเป็นคนเป็นคนเว้าลาวนะเออวันนี้เปิดคลิปมาเว้าไทย เว้าลาวไม่ค่อยคล่องแล้วช่วงนี้เว้าไทยดีกว่า วายเข้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยสองพันเอ็ด อือโดน วายต่ออย่างนี้อือมีอะไรต่อ เสียดาย เปิดมาที่สองพันห้านะ สวยอยู่หมายแรกก็ถือว่าสวยอยู่ อือ เก็บคูณไว้ก่อนเก็บคูณไว้ก่อนคูณสี่แล้ว หกรอบสุดท้ายอะหกรอบสุดท้ายมาขอหน่อยมาอย่าเกลือมาอย่าเงียบดิไม่เกลือหรอกแต่เงียบอะอย่าอย่าเงียบหรอกโอ้ยมา โอ้โห อุตส่าห์แบบไม่อยากลุ้นมา แต่หน้าเขียวต่อแหละแต่ว่ามันจะให้หรือเปล่าอะ คิดว่ามันจะให้หรือเปล่าอะ เพิ่มรอบนะขอเพิ่มรอบหน่อยครับขอเพิ่มอืม ไม่ถึงว่ะไม่มีว่ะ โอ้เสียดาย ได้ต่อเลยได้คูณต้องดูมันคูณสิบแปดเข้าไปแล้วอะถ้ามันเพิ่มรอบอีกนะ จะเอาขนาดไหนอะ คูณยี่สิบเข้าไปแล้วกับรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายยังโอ้ ไม่แตกเลย โอ้รอบสุดท้ายไม่แตกเลยเออถือได้อยู่สี่พันสี่ โอ้ไปเสร็จรวมห้าพัน โคตรเอา อืมห้าร้อยมา ห้าร้อยแล้วมาห้าพันสี่แล้วมา ถ้ามันเงียบนะถ้ามันเงียบผมจะขยับเบ็ดไปปั่นที่สองร้อยนะ นี่เลย ขยับเลยดีกว่า <laughs> ทำไมเงียบ เอออย่างเงียบนะอย่างเงียบนะเออปั่นสองได้สี่อย่างงี้พอโอเค อืมสองร้อยสิบก็โอเคถือว่าไม่ขาดทุน ปั่นเบ็ดละสองร้อย โอ้สี่สิบ เคมาอย่างงี้สองร้อยสี่สิบคิวต่อแล้วช่องสามคิวต้องเข้าแล้วแม่ก็สิบวายมาอย่างงี้รวบสองโอ้โหเรียบร้อยวายมาต่ออย่างงี้อีกเรียบร้อย ไหลเลยทีนี้ อืม โอ้ ทุนร้อยสิบสี่เราก็เยอะนะ ปั่นมาได้ปั่นมาได้เจ็ดพันสองอ่ะเพราะผมพอแค่นี้ดีกว่าใครขึ้นเอ้ยชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ